โอเคครับ แวะมาดูตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush กันดีกว่าครับผม จะมีตู้อะไรกันบ้างไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ อันแรกเป็น Event Mission ของอ่า Challenge Battle Support แคมเปญที่ สอง นะครับผม ก็จะมีอ่า Challenge Battle Support Reward นะครับผมก็น่าจะมีรางวัล login รับเพชรด้วยนะครับผมแจกของอะไรประมาณนี้นะครับผมก็รอติดตามกันนะครับผม ต่อมาน่าจะมาเป็น Challenge Battle อันต่อไปนะครับผมเป็น Brawl แปดนะฮะมีการจัดอันดับด้วยนะครับผม หน้ากิจกรรมมันก็จะมีเวอร์โก้นะผมแล้วก็คุซันนะฮะผมว่าอันนี้น่าจะมาต่อจากอ่า Challenge Battle อันเก่านะผมก็ต้องรอติดตามกันนะครับ อันนี้เป็นตู้กันบ้างครับผมเป็นตู้เศษสีฟ้านะมีสาม step เท่านั้นนะผม step แรกเนี่ยจะได้เศษ ยี่สิบนะผม step สองเนี่ยจะได้เศษ สามสิบนะฮะส่วน step สามเนี่ยจะได้การันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะผมตู้นี้เนี่ยน่าจะมีแต่สีฟ้านะผมก็ตัวที่แนะนำเนี่ยก็น่าจะโคบี้นะผมหรือไม่ก็มิสโกลเด้นวีคนะถ้าใครอยากได้เนี่ยก็จัดตู้นี้เลยนะผมหรือว่าใครอยากได้เศษเนี่ยก็ตู้นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมตู้อาจจะน้อยไปหน่อยนะผมมีแค่ตู้เดียวเองนะผมก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะผมว่าจะมีตู้ใหม่อะไรมาบ้างอีกนะครับผมก็ถ้ามีข้อมูลหลุดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปมาเลยนะผมอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ